นะครับตอนนี้ซื้อกันยังถ้าเข้านี่ได้ที่สามไปเลยนะครับ เออ แทงฝ่ายนะครับยังยังแบบมีผู้ชนะนะครับ
แถมรอบกับแบ่งเป็นรางวัลไปเลยครับผมมาให้เป็นเงินครับผมมาแบ่งเป็นรางวัลไปเลย อ่า อันนั้นสมัครเป็นหกทีมนี้แล้วกันรางวัลที่หนึ่งได้สามร้อยรางวัลที่สองได้สองร้อยรางวัลที่สามได้สามร้อยก็แบ่งเป็นหกทีม รับสมัครมาอีกหกทีมนะครับใครสมัครมาหกทีมนะครับทีมละหนึ่งร้อยบาทอ่ารับสมัครใหม่รอบใหม่หกทีมครับทีมละหนึ่งร้อยบาทแต่รอบนี้ขอชิงที่สามมันจบกัน มันจบกันครับ แกนเดียวไปเลยมันจะได้จบจบเร็วๆนะครับรอบต่อไปรอบต่อไป รอบรอบนอกรอบนอก แกนต่อแกนใส่กันเลยโอเคแกนต่อแกนใส่กัน เอาขึ้นไปแล้วกิมกีว่าไง ชนเข้า ชนโอ้ยยังไม่จบ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามถามน้องเขาถามน้องเขาเลยแป๊บนึง อันนี้อันนี้ปล่อยปล่อยไปคนคนละสองแล้วใช่ไหมหรือหรือคนละหนึ่งอ่ะ อันหนึ่งต่อหนึ่งตอนนี้เราไปแล้วนะอันนี้คนนี้ยังนะ อ่ะคนนี้ยังนะ อ่ายังอันหนึ่งต่อหนึ่งครับเอารอบต่อไปผมรับสมัครหกทีมนะครับแกนต่อแกนใส่กันเลยครับกันเลยนะรับสมัครแค่หกคนนะครับหกทีม เอารวมรวมค่าสมัครก็ร้อยสี่สิบบาท หนึ่งแกนครับ ไปคนละแกนชิงใส่กันเลยครับรางวัลที่หนึ่งก็เอาไปสามร้อยรางวัลที่สองก็สองร้อยรางวัลที่สามก็หนึ่งร้อยบาทครับได้ที่สามก็ได้ทุนคืนแต่แต่ก็ขอมาช่วยซื้อคุ้มร้อยแค่ละสามสิบห้าบาทผมแค่นั้นเองนะครับถ้าซื้อเหมาก็สามร้อยนะครับถ้าซื้อสาวแกนแถมเมียให้คนหนึ่ง เต็มเจ็บเมียผมนะ ก็ คุณดูครับ รับรับแค่หกทีมแต่แต่ซื้อแกนสามสิบห้าบาทนะครับ อ่าสมัครหกทีมจับฉลากไปเลยนะครับจับฉลากไปเลย ปล่อยแกนเดียวไข่ได้แชมป์ก็ได้ไปเลยปล่อยแกนเดียวนะครับหก พี่ผู้หญิงครับพี่ผู้หญิงอ้าวสมัครหนึ่งทีม อ๋อได้พอได้อยู่ไหมครับ
的ลอยกระทง欢迎欢迎欢迎大家！现在我们有比赛，如果大家有兴趣的话，可以来比赛。我们分六组，一组一百块，组里面不分人，几几个人都可以。欢迎大家，欢迎大家。
หอมค่ะ มาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สายค่ะ
ขอบคุณเสียงเสียงตบมือน้องๆต้นหอมหน่อยนะครับที่มาให้การร่วมและก็สนับสนุนนะครับขอบคุณที่มาช่วยเป็นล่ามภาษาจีนเฮาตัว เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนคนจีนเพิ่นเริ่มแข่งขันเอาหน่อยจากแม่สายอ่าครับ แต่ชิงที่สามยังไม่จบเนี่ยตัดตัดภาพมาบนจอทีวีนะครับชิงที่สามยังไม่จบ อ่านะครับอันนี้อันนี้ อ่าอันนี้อันนี้โค้ชโค้ชกำลังสอนอ่า เอ้าเหมือนจะ เหมือนจะเหมือนจะลงตี ยังไม่จบอีกยังไม่จบอีกอ่ายังไม่จบอีกอ่า เจ้าเจ้าแชมป์ร่วมไหมแต่ผมอยากเข้ากันฮะ เอายังแข่งเลยครับ แข่งแก่นเดียวนะครับถ้าเสมอกันก็ชิงกันอีก อ่า อ๋อ อ่า ตอนนี้ของของอีพีเขาเขาเขา
หลายหน่วยงานนะครับวันพุธนะครับของหน่วยงานก็ความมันก็จะประมาณนี้นะครับก็มีเงินรางวัลถ้วยรางวัลแล้วก็ประกาศนียบัตรนะครับจากนายอำเภอเชียงแสนนะครับผมก็วันนี้ก็ถือว่าเครื่องละนะครับก็ยัง แข่งขันกันอยู่นะครับเดี๋ยวตอนนี้ แข่งกันในระบบอยู่นะครับเดี๋ยวหลังจากแข่งกันในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการแข่งขันนอกรอบนะครับแข่งขันนอกรอบโดยประชาชนนะครับหกทีมนะครับคือวัดกันเซตเดนลูกเดียวนะครับลูกเดียวนะครับหลังจากที่ นะครับสมัครมาสามแล้วครับทีมนะครับเรื่องสามทีมมาสมัครได้เลยนะครับแต่ในรายการตอนนี้ครับ วัดอันดับสามกันนะครับ
เยี่ยมขอเสียงตบมือหน่อยอันนี้เป็นการทดลองนะครับเดี๋ยวหนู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 
呃，刚才你放出去的那个是只是练习而已。呃，等下比赛，呃，真正比赛是等下会开始的。现在两个人是在拿第三。
อ่าครับ อ้าวใครพร้อมก็ปล่อยก่อนก็ได้นะครับในการนั่นแหละ อ่านี่เป็นการทดลองทดสอบโก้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  เลี้ยวเลี้ยวมันเหมือนเลี้ยวนะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว พยายามพูดภาษาจีน โอเค ไปยังไงไปยังไงโอเคชิงอันดับสามยังไม่จบนะครับเอาน้อง เขาบอกว่าจะขอชิงอีกคนละรอบไม่งั้นก็ไปเป่ายิงฉุบกันเอง
กิจกรรมดีๆนะครับเอาละครับตอนนี้ เข้าก็ครับจะเข้าครับกิมกียังไงครับมันโอ้ยมันปิวออกนอกตลอด มันตื้อมาได้ทั้งเนี่ย ทางนี้ก็ต้องขอบคุณผู้หลวงแดงนะครับสารวัตรศรีสุขนะครับที่ได้ให้โอกาสทางพรรคก้าวไกลเชียงแสนได้มาร่วมขับเคลื่อนนะครับกิจกรรมดีดีจีต่อไปนะครับผมหวังว่าข้างหน้านะครับโอกาสหน้าปีหน้า เราจะจัดใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับผมตอนนี้เรามาดูไฮไลท์ของน้องซุยการช่างก่อนครับว่าจะ จะปิวก็ว่าจะรอด เอาละครับ เอาละครับโอ้ ตีนะครับลมมันตีลมมันตี ลมโอ้มันเป็นติดประทันนะ มันตี โอ้ครับยกรางวัลที่สามนะครับ โอ้ยเป็นหัวหัวนะครับรอบนอกก็ น่าน่าทิมกีนะครับน้ำใจนักกีฬานะครับก็ ขอบคุณรางวัลที่สามเมื่อน้องคุยกับเจ้าขอเสียงตบมือตั้งกิมกีเชียงแสนนะครับผมโอ้ถือว่ามี ครับสปิริตนะครับนอกเหนือจากการแข่งขันนะครับก็คือน้ำใจนักกีฬานะครับกู้ภัยโรงพักกู้ภัยนะครับอ่า ครับเป็นร้องด้วยนะครับเป็นร้องด้วยก็คือครับขอเสียงก็ได้ทั้งเงินรางวัลนะครับแล้วก็เกียรติบัตรนะครับผม สวัสดีครับผมอ่าเดี๋ยว
ก็ ตอนนี้ ขอเรียนเชิญท่านปลัดจิรยุทธ์แจ้งจันทร์นะครับปลัดอำเภอเชียงแสน เป็นตัวแทนท่านนายอำเภอมาพร้อมกับเงินรางวัลนะครับด้วยนะครับ
ชนะเลิศลำดับที่สามนะครับผมที่น้องซุยกันช่างนะครับผม
หนึ่งนะครับ
ลำดับต่อไปนะครับไอ้บุรพาเดียวเจินเดียวเจินตรงขอเสียงตบมือน้องซุยกันช่างและท่านปลัดอำเภอเชียงแสนนะครับผม หนึ่งก็คือ ไอ้บุรพาของเรานะครับผม
มองกล้องด้วยนะครับหนึ่งสองสามนะครับ
อ่า ขอเสียงตบมือให้บุรพา ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับของกรมร้อยลอดห่วงประเวณีสืบสานลาดดวงครับน้องสรวิทย์ครับขอเสียงตบมือน้องสรวิทย์นะครับผม โอ้รางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัลและก็ประกาศนียบัตรจากนายอำเภอนะครับคณะสิทธิ์เมืองล่านะครับผม ก็วันนี้เป็นรายการของภาคประชา ขอเสียงตบมือให้น้องสรวิทย์แห่งกำนะครับโอ้รางวัลชนะเลิศครับ ครับเดี๋ยวนะครับ
ได้ยังอะไรระดับที่สามอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ทีมอย่างครับผมนี่ทีมอย่างครับ ทีมที่หนึ่งนะครับเข้าไป เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวมีอยู่สามทีมนะครับอันนี้แข่งนอกรอบ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้แข่งนอกรอบนะครับมีอยู่สามทีม
เอ สามนะครับ
นะครับเนาะเพราะผมไม่ได้เอากำไรนะครับชิงกับน้องมอน มีสมัครห้าทีมนะแข่งแข่งแข่งห้าทีมห้าลูกนะครับคนละลูก คนละลูก ถ้าใครได้อันดับหนึ่งก็ได้รางวัลไปเลยสามร้อยบาท ใครได้อันดับสองก็ได้ไปเลยสองร้อยบาทแต่ที่สามไม่มี อ่า เข้าใจไหม เข้าใจนะครับเนาะใหม่เรื่อยๆจนกว่าใครจะเข้ารอบได้ ถ้าคุณก็เข้าเขาก็เข้าก็ต้องมาชิงกันอีกครับใครจะเข้าเออใครจะสองสามนะครับ แก่นต่อแก่นไปเลยใครได้ใครได้เข้าก็ได้รางวัลไป นะครับ เข้าเข้า อันนี้อันดับสี่เข้าไปแล้วเอาขึ้นกระดานให้เขาหน่อยขึ้นกระดานอ่าเอาช่องเล็กกันหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้า เอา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 ใบนี้ออกเบอร์สองกำลังจะปล่อยอ่าโอ้ปล่อยสองคนเข้าสองคนแล้วนะครับเนาะอ่ามีห้าทีมนะครับมีห้าทีมแก่นเดียวรู้เรื่อง อ่าแก่นเดียวรู้เรื่อง ออกหน่อยชะลอเลี้ยวป่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมิดเลี้ยว หักเลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวเลี้ยว หักเลี้ยว เลี้ยวอ้าว อ่าปิยมิตร ปิยมิตรไม่เข้านะครับเออนะรุ่งเรืองนะโอเคนะครับรุ่งเรืองไปเข้าเป็นเลขศูนย์นะครับอ้าวแต่ถ้าอยากจะชนกันก็เอาเมโมกองไว้ที่ผมเดี๋ยวผมจะตัดสินให้ <laughs> เอาม่วนครับเอาม่วนเอาม่วนนะครับเอาม่วน อ่าหมายเลขห้าน้องเจมส์นะครับเนาะปล่อยไปสามนะครับอ่าคุณพงษ์เข้าละปิยมิตรเข้าละนะครับสามร้อยกับสองร้อยบาทเพราะสมัครห้าทีมก็เอาห้าร้อยให้คุณไปเลยแบ่งหนึ่งกับสองนะครับ ขึ้นไปแล้วน้องเจมส์หย่อนหย่อนยันยานนิ่มนิ่มไปเลิบเลิบ ไปเนิบเนิบชนเสาก่อน ชนแล้วพูดขึ้นโอเคครับจังหวะไม่รอบหน้าแก้ตัวหมายเลขสามไอพีไหมครับผม เออสมัคร ใครสมัครอีกคนชื่อพีครับชื่อพีเพราะยังแข่งขันปล่อยแค่สี่คนนะครับเหลืออีกหนึ่งคนครับเหลือหนึ่งคนชิงอันดับหนึ่งรอบนอกนะครับ อ่า เอาไปเลยเหรอ เอาลองมือลองมือ ลองมือลองมือโป้งป้อโป้งโป้งชนเสามา พูดเสามาพูดเสามันบ่หูสักคำโอเคครับ อันนี้อันนี้คือคือคือ อ่าอันนี้เสื้อเหลืองชื่อชื่อทีมอะไรนะครับ พงอ่าน้องพงปล่อยขึ้นไปแล้วเอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยววนเสาวนเสาจนผ่านตัวข้าง ไม่เป็นไรเดี๋ยวรออันดับสองอยู่นะครับเข้าเราก็ได้อันดับสองนะครับเพราะเราเข้าสองทีมอ่า อันดับสองอยู่ใช่
ไม่เข้าชิงได้ไหมสองร้อย
อ่าเดี๋ยวรอรอบใหม่เดี๋ยวรอรอบใหม่ท้าชนกันตัวต่อตัวครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ท้าชนตัวต่อตัวตัวต่อตัว
เดี๋ยวไปเลยไปเลย ไปเลย
อ่ามาแล้ว น้องปิยมิตรครับน้องปิยมิตร จะได้หรือไม่ได้ หน่อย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 เหมือนจะเข้าเฮ้ย เฮ้ยลงมา แล้วยังไง แล้วยังไง แชมป์ เราได้แชมป์มอบเงินรางวัลเลยได้สามร้อยเมื่อกี้ใช่ไหมครับได้ที่สองได้สองร้อย อันนี้ที่หนึ่งสามร้อยครับผมมอบให้เลยครับที่สองเมื่อกี้ได้สองร้อยครับผมใครได้สามคนครับถ่ายรูปสามคนเลยมอบพร้อมกันมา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 ยืนข้างนี้ครับยืนข้างนี้เลย อ่าถ่ายรูปไม่เอากำไรนะครับเขาสมัครห้าคนว่าที่หนึ่งก็ไปสามร้อยที่สองก็ไปสองร้อยนะครับที่เหลือก็สนุกสนาน และปีหน้าก็จะมีเริ่มเพิ่มไปอีกเรื่อยๆนะครับขอบคุณทาง
ผาคำ Channel
ผาคำ Channel นะครับติดตามติดตามผลการแข่งขันได้กันที่ ยูทูบ ยูดี ยูทูบผาคำ Channel นะครับหรือ เฟซบุ๊กผาคำผาคำนะครับก็ติดตามได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสำหรับ